พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง เลยทีเดียวนะครับ วันนี้การเมืองก็ร้อนแรง จริงๆนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่า ก็จะรู้ก็ต่อเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ แต่วันนี้จะมาพูดถึงวงการฟุตบอลกันบ้าง คนไทยเราก็คาดหวัง ว่า บอลไทยจะได้ไปบอลโลกสักครั้งหนึ่ง โอกาสที่จะไปก็ยังริบหรี่ริบหรี่ จริงๆนะครับ เพราะจริงๆแล้วสรีระร่างกายของนักบอลไทยครับ เวลาไปสู้ ในระดับโลก ร่างกายเรามัน สู้ไม่ไหว ญี่ปุ่นเกาหลี อันนั้นร่างกายเขาแบบตัวใหญ่เท่าฝรั่งเลยของเรายังไม่ไหว นะครับก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้ก็มีเรื่องซึ่ง ในวงการฟุตบอล คนเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ประกาศลาออก จริงๆควรจะประกาศลาออกตั้งแต่บอลไทยไม่ได้เหรียญ ที่กัมพูชาแล้วนะครับ ถ้าแสดงความรับผิดชอบตรงนั้นก็จบกันไป แต่ พลตำรวจเอกสมยศไม่ลาออก มาลาออกเมื่อมีการประชุมกรรมการโอลิมปิกนะครับ ซึ่งพลเอกประวิตร ลุงป้อมของเรานะครับเป็นประธาน กรรมการโอลิมปิก ก็คือเป็นประธานใหญ่ แล้วก็เขาก็ประชุมกันเขาก็เอาแต่ละชนิดกีฬา มารายงาน ว่ากีฬานี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นนี้กีฬาไหนโอเคได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้เหรียญทองอย่างงู้นอย่างนี้และอนาคตจะเป็นยังไงพอมาถึงสมาคมกีฬาครับ ก็โดนยำใหญ่เลย ทีเดียว เพราะว่าในการไปแข่ง ที่กัมพูชาครั้งที่ผ่านมาแข่งที่เขมรนะครับปรากฏว่านอกจากเราจะไม่ได้เหรียญแล้ว เราไม่ชนะแล้วก็ยังมีการชุลมุนมีการต่อยกันมีการทะเลาะวิวาทกัน ไม่เฉพาะนักบอลนะครับส่วนมากนักบอล มันก็จะมีอารมณ์ครับเพราะว่าในการเล่นมันจะมีเทคนิคเขาเรียกเทคนิคบางทีเอามือปัดมั่งเอาอะไรบ้างมันน่ารำคาญ ทนไม่ไหวมันก็มีการต่อยกันแต่นี่มันไม่ใช่นักฟุตบอล มันนักฟุตบอลด้วยและโค้ชสตาฟโค้ชด้วยก็ไปต่อยรุมต่อยกันผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะต่อยกันทำหอกอะไรกัน ในเมื่อคุณเป็นนักฟุตบอลน่ะ คุณไม่ใช่เป็นนักมวยอ่ะ คุณมาเก่งกันในสนามเก่งทำไมอ่ะ ก็ไม่เข้าใจทำไมต้องต่อยกัน ฮะ แล้วมันทุเรศไง มันเสียชื่อประเทศไทยมันเสียชื่อกูด้วย ไม่รู้หรอกใครผิดใครถูกแหละ ไม่รู้ไม่สนใจด้วยแต่มึงก็ไม่ควรจะไปต่อยกับเขา จริงๆวันนั้นน่ะ นายกสมาคมฟุตบอลน่ะน่าจะประกาศลาออกตั้งแต่วันนั้นแล้วพลตำรวจเอกสมยศแหละ จะอยู่ทำไมวะผมไม่เข้าใจอ่ะสมาคมนี่มันหอมหวนหอมหวาหรือไงมีแต่คนอยากจะไปอยู่อ่ะ จริงๆแล้วคนที่ไปอยู่ต้องมีศักยภาพนะต้องหาเงินได้เยอะมากๆนะ ไม่ใช่หาเงินได้น้อยๆนะไม่ได้พึ่งเงินของรัฐอย่างเดียวนะต้องหาสปอนเซอร์ต่างๆต้องมีความซึ่งเป็นผู้ประสานงานและเป็นการปลุก วงการฟุตบอลให้มันโด่งดังขึ้น ตอนนี้ไอ้บอลลีกต่างๆนี่มัน ก็โด่งดังในตัวของมันเองโดยที่สมาคมฟุตบอลไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่เลย นะครับเรามีสีสันวงการฟุตบอลก็มีคุณเนวินชิดชอบเนี่ยนะครับ ที่มาปลุกวงการฟุตบอลมีมาดามแป้ง นี่นะครับที่มาปลุก มันก็ทำให้คนดูคนชอบ เยอะมาก ในสมัยก่อนนะครับ ไม่ต้องสมัยก่อนหรอกสมัยนี้แหละ ถ้า ทีมไม่ดัง ก็จะมีการหลอมแหลมคนดูอ่ะ แต่ที่ทีมดังๆก็จะเยอะมากนี่ครับมันเป็นการปลุกเมื่อปลุก ไอบอลลีกต่างๆแล้วมันก็จะสามารถพัฒนานักกีฬาฟุตบอล พัฒนาเด็กๆขึ้นมา มันไม่ใช่ของง่ายมันเป็นของโคตรยากเลยนะครับ นอกจากมีเงินแล้วต้องมีความรู้ความสามารถต้องมีอะไรหลายต่อหลายอย่างนะครับ จริงๆก็ควรจะให้ คนระดับมาดามแป้งหรือคนระดับ คุณเนวินเข้ามาเป็นนายกสมาคม กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็มี คุณปิยพงษ์ผิวอ่อน ก็จะมาลง ผมว่า มันไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายอย่างใจคิดนะผมจะบอกให้ แล้วพอมีการยำใหญ่สมาคมฟุตบอล บิ๊กป้อมลุงตู่ก็บอกก็พูดก็ไม่ได้สั่งนะก็พูดเป็นตรงว่านายกอ่ะมันควรจะลาออก ผมว่านายกสมยศเนี่ยกับบิ๊กป้อมก็คงจะสนิทชิดเชื้อกันแล้วนะ คงมี something อะไรกัน นะครับ ก็เลย ตอนแรกก็ยังไม่ลาออกนะ ตอนที่ประชุมบิ๊กป้อมพูดเสร็จ พลตำรวจเอกสมยศก็ออกมาพูดนะไปพูดเหมือนกับว่าบิ๊กป้อมแม่งเชื่อคนข้างๆแบบหูเบาอะไรทำนองนี้ และสุดท้ายตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ออกนะสุดท้ายก็ลาออกครับ ลาออก แล้วยังไงอ่ะ จริงๆก็ต้องลาออกไปเลยไม่แสดงความรับผิดชอบเลยไม่ลาออกอย่างเดียวครับเขาเรียกอะไรอ่ะ วางยาไว้ด้วย บอกว่าทำตามคำสั่ง เจ้านายตามคำสั่ง ประธาน โอลิมปิก ก็เลยลาออก คราวนี้มันก็เป็นประเด็นดิครับ ประเด็นยังไงอ่ะ ประเด็นเพราะว่า บิ๊กป้อมเป็นนักการเมืองอยู่ด้วย และเป็นรองนายกรัฐมนตรีแม้จะรักษาการก็ตาม แล้วมาสั่งให้นายกสมาคมกีฬาลาออกอ่ะ มันจะโยงไปว่าการเมืองมาวุ่นวายกับสมาคมกีฬาหรือเปล่า ในอดีตนะครับ ที่ผ่านมามาก็อินโดนีเซียที่โดน แบน คำว่าแบนก็คือฟีฟ่าครับฟีฟ่าก็คือสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ทุก ประเทศขึ้นกับฟีฟ่า นะครับ นอกจากแบนอินโดไปในตอนนั้นแล้ว ก็ยังมี อิรักก็โดน ไนจีเรียก็โดนคูเวตก็โดนปากีสถานก็โดน อินเดียก็โดน โดนเพราะอะไรครับการเมืองไปก้าวก่ายการเมืองไปสั่งยุบสมาคมเขาบ้างการเมืองไปบริหารกิจการสมาคมเขาบ้างฟีฟ่าก็เลยแบนครับแบนเขาก็มีหลายบทลงโทษนะไม่แข่งมานู่นไม่นู่นไม่ให้นี่ แต่ สมมติว่าโดนแบนจริงๆก็ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจ นะครับเพราะว่าอินเดียเป็นตัวอย่างอินเดียโดนแบนไปแล้วก็2 อาทิตย์เอง2 สัปดาห์ ก็ถอนการแบนได้ก็ไปอธิบายไปต่อรองไปอะไรตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจแต่ก็เหมือนกับว่าพลตำรวจเอกสมยศนั้นวางยา สมาคมกีฬาฟุตบอลไว้ ถ้าตั้งใจนะผมว่าไม่ควรหรอกครับ คือแบบเหมือนเด็กนะถ้าตั้งใจนะว่าเฮ้ย กูไม่ได้เป็นนายกกูก็ป่วนแม่งเลยอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็คิดว่าและก็คาดว่าพลตำรวจเอกสมยศไม่ได้ตั้งใจนะครับก็แค่พูดไปแบบ น้อยอกน้อยใจบิ๊กป้อมก็เท่านั้นเอง นะ ปรากฏว่าเมื่อ พลตำรวจเอกสมยศลาออกนะครับก็ต้องแจ้งเรื่อง ไปยังประธานกรรมการโอลิมปิก นะ ไม่ได้แจ้งเรื่องไม่ได้ไอ้ประธานกรรมการโอลิมปิกเนี่ยที่เป็นคนบอกให้ปลดต้องแจ้งไปเรื่องที่สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน แล้วก็ แจ้งเรื่องไปที่สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย นะ แล้วก็แจ้งเรื่องไปที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติก็คือฟีฟ่าเนี่ยแหละ ต้องแจ้งไปว่าลาออกด้วยเหตุใดก็ว่ากันไปแต่ช่วยดูด้วยเหตุรองนายกสั่งให้ออกนี้ก็ชิบหายกันหมดเลยนะผมจะบอกให้ พลตำรวจเอกสมยศนี่ไม่ใช่ไก่กานะ เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะเว้ย ไม่ได้ธรรมดาเลยนะ และเป็นนักธุรกิจด้วยนะ เป็นประธานกรรมการบริษัทเซเว่นยูทิลิตี้แอนด์พาวเวอร์จำกัดมหาชน เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เป็นสมาชิกคณะ รักษาความสงบแห่งชาติ เป็นที่ปรึกษา ศูนย์รักษาความสงบ ซึ่งตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นเตรียมทหารรุ่น 15 เป็น นักเรียนนายร้อยรุ่นที่ 31 ประวัติคร่าวๆนะครับ ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ซึ่งดีกรีก็ไม่ได้ธรรมดาเลย จริงๆหลายคนก็คาดหวังว่าคนระดับนี้ ถ้ามาบริหารสมาคมกีฬา มันก็จะ ปลอดโปร่งไป แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นครับ มันยาก เพราะว่าการเป็นนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยนะครับ บริหารสมาคมฟุตบอล มันต้อง ดีลกับทีมต่างๆ ลีกต่างๆ โอ้โห แล้วมันมีพวกมีอะไรเยอะแยะมากมาย ต้องเป็นผู้ประสานงาน10ทิศจริงๆ ประสานงาน10ทิศในการดึงนักฟุตบอล ของแต่ละจังหวัดเข้ามาเป็นทีมชาติ ประสาน10ทิศในการที่จะหาเงิน นอกจากหาเงินจากรัฐบาล หาเงินจาก โอลิมปิก หาเงินจากอะไร ต้องหาเงินจากภาคเอกชนให้เยอะๆ ไอ้พวกทุนใหญ่ๆอ่ะ ไอ้ตระกูลดังๆอ่ะ ต้องมาช่วยมา support ให้มากที่สุดนะครับ สมาคมกีฬามันถึงจะต้องไปโลด ไม่ใช่สมาคมกีฬา สมาคมฟุตบอลถึงไปโลด เพราะว่าแค่ ทีมในต่างจังหวัดเนี่ยนะ ทีมเล็กๆ ทีมธรรมดาธรรมดานี่ใช้เงินเยอะมาก หนึ่ง นักกีฬาก็ต้องมีเงินเดือน นักฟุตบอลมีเงินเดือน โค้ช สตาฟโค้ชก็ต้องมีเงินเดือน นะ ต้องมีเงินเดือน ต้องจ่ายทุกเดือนนะ เดือนกี่แสนนะ ก็ว่ากันไป แล้วก็ต้องมีค่านู่นค่านี่ค่าบำรุงค่า โอ้โห เยอะมากๆ และรายได้มันไม่มีครับ ถ้าเป็นต่างประเทศรายได้มันได้จากตั๋วคนที่ไปดูได้เปอร์เซ็นต์กัน โอ้โห มันก็เลยมีเงินเยอะแยะมากมาย แต่ของไทยเราไม่มี เพราะมันไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ แต่ละคนก็หมดเนื้อหมดตัวกันไปทั้งนั้นนะครับ ด้วยความมันด้วยความอยากที่จะเป็น ประธานสโมสร <laughs> ว่างั้นนะใช่ไหม แบบคุณหม่ำจกมกก็เป็นประธานสโมสรนะที่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้ของเขานะแต่ละคนก็เป็นประธานสโมสรมันก็โก้มันก็เท่แต่มันก็ต้องใช้เงินเยอะจริงๆนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้เห็นมา ความเป็นเผด็จการเนี่ยความมีบารมีเนี่ยก็สามารถชี้เป็นชี้ตายได้ ถ้าเกิดเป็นคนอื่นไม่ใช่บิ๊กป้อม ให้พูดจนปากนั่นแหกไปถึงหู พลตำรวจเอกสมยศก็ไม่ลาออกหรอกครับทั้งที่ควรจะลาออกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ ไทยไม่ได้แชมป์ที่กัมพูชา ตั้งแต่มีการต่อยกัน ในแมตช์ ที่กัมพูชา นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอ นะครับ ถ้าจะดู อยากรู้จักผมต้องดูหลายๆคลิปนะดูให้นานพอก็จะได้ดูว่า มันเป็นยังไงถ้าดูคลิปหนึ่งบางทีมันก็หาว่าผมเอ็นเอียงเข้าข้างนู้นเอ็นเอียงเข้าข้างนี้ก็ต้องดูหลายๆคลิปและถ้าดูเยอะๆดูมากพอ คนที่ไม่ชอบหน้าผมคนที่เกลียดผม ผมรับรองต้องกลับมาหลงรักผมทุกคน นะครับ แล้วก็ตามมาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูครับยี่ห้อมนตา ราคา590 บาทนะครับ แล้วก็ ค่าส่งฟรีครับสำหรับท่านที่จะบูชาพระนางไม่ใช่พระนางพญาเลยพระพุทธชินราชรุ่น666ปีทวีโชคครับรุ่นนี้ถ้ามีเงินนะพอจะมีเงินไม่เดือดร้อนอะไรน่าจะเก็บไว้ที่ห้องพระของท่าน เป็นรุ่นที่ลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดร.ทวีบุญเขตเป็นผู้บรรจงสร้างท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติสวยงามครับสวยไม่มีที่ติเลยเลยจริง หน้าตัก 5.9 นิ้วก็ 12,000 กว่าบาทครับหน้าตัก 9 นิ้วก็ 26,000 กว่าบาทนะครับหน้าตัก 12 นิ้วก็ 59,000 กว่าบาทนะครับวันนี้ คุณพี่ชัยวัฒน์ก็ บูชามา1องค์นะครับโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆเลยท่านอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สำหรับพระเหรียญนะครับก็ ราคา290 บาทอันนี้รวมค่าส่งด้วย นะครับ inbox ก็มาคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย add ไลน์ก็มาคุยได้ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ก็อันเดียวกันนะครับ ถ้าจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องผมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ เช่นกันวันนี้ครับใครที่เข้าไปดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ ให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน